สวัสดีครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ วันนี้วันหยุดพอดีอ่า ตากล้องหยุดด้วย วันนี้ก็พาเพื่อนๆไป ทำคอนเทนต์กัน วันนี้ช่างหนุ่มจะพาไปทอด สุ่มส่ง ปลาน่าจะเป็นเกล็ดข้าวเม่าหรืออีคุดแล้วแต่ว่ามันจะได้อะไรนะฮะที่ทะเลอ่าวน้อย ไปทอดคลื่นสูงๆ สองสาม เมตรกัน ว่าจะทอดแหแล้วจะได้ปลาอะไรมั่งอุปกรณ์ที่หนุ่มเตรียมไปก็นี่อ่าช่างหนุ่มใช้แหตาสองนิ้วครึ่งหรือประมาณหกเซนครึ่งนะฮะน้ำหนักก็ห้ากิโล ต่างนี้ก็เส้นรอบวงเป็นแหประมาณสิบเอ็ด สิบสองศอกฮะเส้นรอบวงก็ยี่สิบเอ็ดเมตร อุปกรณ์ช่างหนุ่มก็เตรียมเรียบร้อยละมีอาหารไว้ไปอ่อยด้วย มีอาหารไว้เป็นอ่อยอ่อยปลานะฮะอ่อยปลาเพื่อจะให้ปลามาตอมแล้วก็ทอดน้ำทะเลจะขุ่นแล้วก็คลื่นจะสูงมากอาหารก็จะเป็นนั่นแหละสูตรของช่างหนุ่มเอง นี่สารพัดเดี๋ยวเราจะไปอ่อยกันแล้วก็ทอดสุ่มทรงนะฮะที่ทะเลอ่าวน้อย วันนี้เราจะไปกับตากล้องวันนี้วันหยุดแล้วก็ไปกับเล้งฟินเล้งบัดดี้คู่ใจ อ่ะเดี๋ยวเราไปกัน แล้วก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆระหว่างทางจนกว่าจะถึงที่หมายแล้วหาปลาแล้วก็ทอดแหช่างหนุ่มจะทำ คอนเทนต์สวยๆแล้วก็ทอดแหมุมดีๆได้ปลายังไงเดี๋ยวเราไปดูกันฮะกับแห หกจุดห้า เซนหรือว่าสองนิ้วครึ่ง เอ็นเบอร์สี่สิบเส้นละวงยี่สิบเอ็ดเมตรอ่ะปากนี้นะหากินเฉพาะปีละหนนะต้องบอกก่อนเดี๋ยวไปเราจะใส่กันอย่างเดียวเลยครับอ่ะโอเคเดี๋ยวไปเจอกัน ระหว่างทางฮะเดี๋ยวเราเตรียมตุนอาหารก่อนเราก็จะมาซื้อข้าวเหนียวหมู ไปลองท้องเวลาหิวฮะ ระยะทางจากนี้ไปอ่าวน้อยก็สิบกว่ากิโลเหมือนกันนะฮะไปเดี๋ยวเราซื้อเหนียวหมูก่อนนะครับตอนนี้ บรรยากาศในเมืองประจวบฮะลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อ ได้อาหารละได้เหนียวหมูละ พอละแค่นี้ก็พอกินละ
หันมาหน่อย
สะพานเก่าก่อนนะครับไอ้สะพานใหม่ อ๋อสะพานใหญ่แล้วใหญ่ บรรยากาศ ได้แล้วไหม ว่าสะพานเก่าสะพานนี้ถึงแล้วมันน่าจะดีนะ
พ่อชอบขึ้นสะพานที่มีเรือ
นะ อะไรนะ
สะพานนู้นไม่มีรถก็จะไป
ตรงนี้ก่อนนะสะพาน ได้แล้วไหม ถึงที่หมายแล้วโอเคไป เจ็บนิ้ว โอ้ย โดนบ้างแล้วอย่างเงี้ย แค่ออกดีไหมแหมันต้องเปลี่ยนลูกพอยัง ทั้งหนุ่มจะโดนปลานะฮะเดี๋ยวทั้งหนุ่มเอาห่วงใส่ก่อนนะฮะ
ไปวงกันไปวงกันครับ
ยังไม่ได้ใส่รู้สึกมันโดนปลานะไม่รู้ปลาอะไรนะฮะไอ้ช่างหนุ่มจะลองดูดิว่าได้ปลาอะไร แต่ว่ามันโดนปลาแล้ว
สากแล้วสากเปล่า
อืมไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
เฮ้ยแม่ พ่อ
โอ้ยแหพันจอมเลยนะ
ค่อยๆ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 
รัดเท่าตะกี้ถีไม่เห็น
จอ ไหนรัดอยู่ไหน
จังหวะมองไว้นี่
ชนนะเนี่ย
จังหวะจังหวะ
จังหวะโดนแต่ไม่รู้โดนอะไรดิ้นนะน่าจะโดนปลา
จังหวะ ก็ดิ้นปลาอะไรกับปลาใหญ่เลย
ตึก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 ไม่รู้ปลาอะไรโอ้
ไอ้คุดนะ
ค่อยๆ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 
กระพุนกระพุนเล่อันตรายนะเนี่ย
ค่อยๆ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 
กระพุนนั้นเลยโอ้ได้โอ้ยตาเหลือกนะฮะ โอ้ยเป็นตาเหลือก
ปลาเลือก ปลาเลือก
อ่าตาเหลือกระวังกระพุนระวังกระพุนระวังกระพุน
ปลาเลือกปลาเลือกสองตัวอ่าถ่ายเลยสองตัวถ่ายเดียวไว้เออ
อ่า อ่า อันนี้ช่างหนุ่มตรงตรงตรงนะฮะเป็นไอปลาตาเหลือก
โอ้สวย
ปลาชนิดนี้ก็เราจะ
ขูดเนื้อ
เราจะขูดเอาแต่เนื้อนะฮะแล้วก็ไปแกงคั่วหรือแกงกะทิ
แกงได้
หรือว่าทำเป็นทอดมันจะอร่อยมากฮะเขาเรียกปลาตาเหลือกนะฮะ
ใต้ เออทางทางทาง
อ่ะครับผมโอเค
ทางใต้ทางใต้เขาเรียกปลาเดือน
สำหรับช็อตแรก
ทางใต้เขาเรียกปลาเดือน
ไอ้บรรยากาศชายเขาเนี่ยฮะเนี่ยไอ้หนุ่ม
คนเขาเรียกไอ้ปุด
ไอ้ปุดไอ้ปุดเนี่ย
อ่าทางใต้เรียกไอ้ปุดบางคนเขาเรียกปลาเดือน
นั่นชนเนาะ
บ้านบ้านเราเรียกปลาเลือก
ชนกันนะ
หนักเข้าในนั้นที่
คนแห่เนี่ย
มากันเยอะ
อ่าเตรียมถ่ายได้ไอ้ตาเลือกแล้วไม่ตาเลือกก็ไอ้คุดสองอย่าง
ตาเหลือก
ไม่ตาเรือก็ไอ้คุด
ไม่ออกอ่ะพี่เล็กออก
น่าจะเป็นตาเหลือกเยอะแต่ตื้นๆตาเหลือกชน
เออตาเรือคือดีอะ ของดีตาเรืออะ
ชนตาเหลือก ไม่ใช่คุดชนชุดมันต้องรู้ที่ตาเหลือกเห็นตาเหลือก
เห็นไหมตาเรืออีกแล้วสองตัวแล้วสามตัวเลยทีนี้สาม
ตื้นๆตาเหลือกให้แต่ว่ามันไม่ได้มีอย่างอื่นหรอก
ทีนี้สามตัวเลย
ไม่มีไม่ตื้นเป็นตาเหลือกเยอะ
สองห้าตัวแล้ว
ไม่ใช่ตาเหลือกเดียว
ไม่ใช่
อ๋อนั่นแหละระวังรถระวังรถ
น้ำดอกไม้ ไอ้น้ำดอกไม้
ห้าตัวแล้ว
มาตื้นๆมันมีตาเหลือกเดียวอะ
ไม่พอไม่พอ
มันไม่กินเบ็ดนะ
มันต้องมาทอดตุ้ม
ตัวเองโทรหาน้องบอยอ่ะน้องบอยโทรมา
อ่าใช่ใช่โทรมาคุยกับมันว่าเป็นไงบ้างคุยสารทุกข์สุข
อ๋อเห็นโทรหาแม่แม่ก็ไม่ได้รับสายเน็ตมันใช้ไม่ได้น้องบอย
เน็ตใครใช้ไม่ได้
เหมือนกับแม่แหละ <laughs> ติดต่อทำเสร็จแม่ก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน
ถ้าลำคาญก็อยากตรงนี้พี่ ถ่ายใกล้ๆกัน อะไรไอ้ตาเหลือกแล้วมั้งเนี่ยขาวๆอยู่เนี่ยไอ้คุดไว้ ไอ้คุดไอ้คุดไม่ไอ้คุด เวลาเขาให้ไอ้คุณแฟนก็ถ่ายรูปอะ ฮะ ถ้าผมปล่อยไปแล้วนั่นนะถังนั่นนะเหยื่อนั่นนะ เชือกผูกไว้แล้วนะ นั่นน่ะเร็วข้างเสาอะพิมพ์ปี นั่นนะนั่นนะเชือกที่เสานะ เชือกเอ็นเราผูกไว้แล้วก็อ่อยเหยื่ออ่อยข้าวด้วย ชนเลย อ๋อตัวเดียวขึ้นจอมอ่อยสองตัว อ่อยข้าวไว้เนี่ยตะกับตัวนึง อ่าเนี่ยผลงานก็เป็นอีคุด ตัวไม่ใหญ่นะฮะตัวประมาณสามขีดสี่ขีดก็ได้ไอปลาขี้ตังหรือตะกับมาฮะ ก็ถือว่าโอเคนะฮะสำหรับ นานๆทีนะฮะ ที่แหขาดก็ซ่อมไปก็เกือบยี่สิบนาทีกันเพราะว่าซากในน้ำค่อนข้างจะเยอะเราไม่เห็นนะฮะ มันต้องสุ่มส่งอะก็ต้องมีฝีมือในการซ่อมแหทำแหด้วยนะฮะ ก็ไม่ใช่ว่าจะมาหากินกันง่ายๆนะสะพานนี้ปีละหนก็จริงอะแต่โอกาสเสี่ยงต่อกับแหขาดเยอะมากครับ ขึ้นจอมเลยพี่น้องชนไม่ได้ผมนึกว่าปลา ได้อยู่ มันออกให้มันเนียนๆนะมันชอบซุก มันเสียเวลา เดี๋ยวตัดเอาลูกโซ่หน่อยดีกว่า ใช้โซ่หน่อย ติดก็ดึง ยากนะเนี่ย เหมือนมีอะไรอยู่กันนะแต่ว่าไม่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 เหมือนไม่ไม่ชัดเจนแบบนี้ น่าจะมีปลาอยู่ไม่พอ ที่แกใส่ห่วงแล้ว เหมือนจะมีปลาอยู่กันนะ ปลาที่ขยะก็ไม่รู้ แปลก ปลาที่เปล่า ปลาจริงด้วยตาเหลือกนั่นเลย กินเหยื่ออยู่ตาเหลือกแล้วตาเหลือกเยอะเหลือเกินนะ ดอกนี้ได้ตาเหลือกสองตัว ได้ตาเหลือกเยอะจริง ได้แล้วไหมครับ นี่สำหรับผลงาน ก็ใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวหมดนี้ก็กลับแล้วฮะก็สำหรับทริปสนุกสนุกวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่ ซุมซอง กึ่งอ่อยอาหาร ก็แหขาดไปหลายรูก็ซ่อมไปหลายครั้งกันพอดีวันนี้ไม่ได้เอาแหสำรองมาก็เลย มีเวลาซ่อมเยอะหน่อยโดนไปสามทีสามทีก็เกือบชั่วโมงแล้วซ่อมแหรูก็ใหญ่ๆนะฮะ โอเคบรรยากาศที่นี้ก็จะประมาณนี้แหละฮะสนุกสนุกไปครับ ด้วยปิด อ่ะตอนนี้ถึงบ้านแล้วเหนื่อยเหมือนกันนะนี่ฮะเอามาสรุปดูว่าได้ปลาอะไรบ้าง โอเค ที่ปลาที่ได้นะฮะ ปลาที่เราได้กันมาวันนี้สำหรับทริปวันที่อาทิตย์ที่ยี่สิบสี่เนี่ยฮะ ปลาที่ได้อ่ะมาดูปลากันว่ามีอะไรบ้าง ก็พอได้กับข้าวนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นไอ้ตาเหลือกฮะ ตาเหลือกในทางใต้เขาเรียกปลาปุด คือปลาชนิดนี้เนื้อเนื้อในไอ้ก้างจะเนื้อจะมีมีวิธีเดียวก็ แล่แล้วก็ขูดเนื้ออย่างเดียวฮะลักษณะมันคล้ายปลาน้ำจืดก็อโลวาน่าใช่ป่ะฮะปลามังกรผมว่าคล้ายๆกันนะ แต่นี่คือปลาทะเลนะฮะโอเค นี่ได้หนึ่งสอง สี่ ห้าตัวหกตัวอ่ะตาเหลือกหกตัว อันนี้คือเกล็ดข้าวเม่าฮะจริงๆเกล็ดข้าวเม่านี้ คือที่ต้องการนะฮะปลาชนิดนี้เขาเรียกเกล็ดข้าวเม่าดอกหมากแกงส้มอร่อยมากโดยเฉพาะช่างหนุ่มชอบกินแกงส้มกับ อ่าสับปะรดหรือว่าหน่อไม้หรือว่าอ่าหัวไชเท้ารสชาติจะมันมากอร่อยมากฮะเนี่ยได้อ่ะเกล็ดข้าวเม่าหนึ่งสอง สามสี่ห้า หกอืม เจ็ดอืมเจ็ดตัวฮะแล้วก็ได้ อันนี้เขาเรียกปลาขี้ตังหรือปลาตะกับ หรือปลาขี้เก้งนะฮะชื่อมันนะหนึ่งสอง สองตัวอีกคุด หนึ่งสอง แล้วก็ปลาแป้นปลาใบแป้นนี่แกงส้มอร่อยคือปลาที่จะแกงส้มอร่อยงั้นนะอ่ะเจ็ดตัวนี่ลืมนับไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัว อ่ะนี่คือปลาผลงานของวันนี้ทริปนี้นะฮะ ก็อะไรเอาเข้าอีกใช่ไหมอ่ะดูดิผลงานกันวันนี้นะ ก็ได้ประมาณนี้ฮะก็ถือว่า ประสบความสำเร็จ ก็พอสมควรก็พอใจฮะคือช่างหนุ่มก็ต้องการทำคลิป ให้ดูกันมากกว่าเพื่อความสนุกบันเทิงเกี่ยวกับ อ่าการหากินช่างหนุ่มก็หลากหลาย ก็ก็สนุกกันไปฮะก็ได้ดูคลิปอะไรสนุกสนุกแบบนี้ก็ บางทีมันก็อาจจะไม่ smooth เท่าไหร่แต่ก็ช่างหนุ่มก็ทำได้ก็อยากให้ชมกันคือวิถีชีวิตช่างหนุ่มก็ประมาณนี้ฮะก็ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บาย